เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของโครงการทวีค่าเงินออมนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับสมาชิกข้าราชการครูได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุภวัฒน์พรหมวิทักษ์ผู้ช่วยเลขาธิการกลุ่มงานสมาชิกสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ ของขวัญพิเศษนะครับจากธนาคารออมสินเป็นกระปุกออมสินพิเศษเนื่องในวันออมแห่งชาติจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน เมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้มีการประกาศผลการประกวด รางวัลยอดเยี่ยม รางวัลการออมยอดเยี่ยมนะครับในโครงการประกวดธนาคารโรงเรียนส่งเสริมการออมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยมี โรงเรียนที่ได้รับการ ได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับทั้งโรงเรียนสายสามัญและก็สายอาชีวศึกษาจำนวนทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้มีการประกาศผลการ ได้ประกาศผลรางวัลออมยอดเยี่ยมนะครับในโครงการประกวดโครงการธนาคารโรงเรียนออมเอ่อโรงเรียนส่งเสริมการออมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยมีโรงเรียนสายสามัญและก็สายอาชีวศึกษาได้รับรางวัลดังกล่าวโดยรางวัลยอดออมยอดเยี่ยมนี้นะครับจะมีจำนวนทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้มีการประกาศ ได้มีการประกาศรางวัล ออมยอดเยี่ยมนะครับในโครงการประกวดธนาคารโรงเรียนส่งเสริมการออมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งปรากฏว่ามีทั้งโรงเรียนสายสามัญและสายอาชีวศึกษาที่ได้รับรางวัลดังกล่าว คำถามคือรางวัลออมยอดเยี่ยมมีทั้งหมดกี่รางวัลด้วยกันนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับสนับสนุนสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นสมาชิกหอการค้าไทยและสภาหอการค้า ซึ่งมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน รายด้วยกันนะครับโดยมีสินเชื่อประเภทต่างๆไว้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ จี เอส บี Smooth Beach เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือว่าใช้ลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะครับอัตราดอกเบี้ย เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีในช่วงสองปีแรกนะครับผ่อนชำระได้นานสิบปีแล้วก็วงเงินสินเชื่อยี่สิบล้านบาท สินเชื่อประเภทต่อมาเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับสำหรับธุรกิจ Small เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของกิจการหรือว่าจะนำไปใช้ในการไถ่ถอนสัญญาขายฝากก็ได้นะครับการพิจารณาวงเงินสินเชื่อจะขึ้นอยู่กับ ที่ดินที่นำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่จะไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับสินเชื่อประเภทนี้ไม่มีการตรวจเครดิตบูโรอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ห้าจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญาแล้วก็ระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกินเจ็ดปี แต่ในช่วงสองปีแรกไม่เอ่อสองปีแรกปลอดชำระเงินต้นนะครับ และนอกจากนี้ครับสมาชิกของหอการค้ายังสามารถเลือกใช้บริการสินเชื่ออื่นๆที่ธนาคารมีให้เลือก เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องหรือว่าสินเชื่อซอฟท์โลนธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อฟื้นฟูกิจการเป็นต้นนะครับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือทพวหรือว่า เอส เอ็ม อี ดี Bank นะครับได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขยายวงเงินสินเชื่อ ต่อรายจากเดิมสิบห้าล้านบาทขยายให้เป็นห้าสิบล้านบาทนะครับแล้วก็วงเงินร่วมลงทุนแก่กิจการไม่เกินห้าสิบล้านบาท รวมวงเงินสินเชื่อและร่วมลงทุนแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อรายนะครับรายละไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับสินเชื่อวงเงินกู้ ห้ารายละห้าสิบล้านบาทจะให้บริการผ่านผลิตภัณฑ์สินเชื่อต่างๆของธนาคารนะครับก็จะครอบคลุมทุกกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดี Plus ซึ่งเปิดโอกาสให้รับ Refinance จากสถาบันการเงินเดิมซึ่งจะช่วยลดต้นทุนทางการเงินหรือว่าร่วมกับการลงทุนขยายปรับปรุงกิจการและหมุนเวียนอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดห้า นะครับ สินเชื่อประเภทต่อมาเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดี เพื่อการลงทุนสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเงินไปลงทุนนะครับหรือว่าจะไปขยาย หรือปรับปรุงกิจการก็ได้รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนธุรกิจก็ได้เช่นกันนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้า แล้วก็สินเชื่อประเภทต่อมาครับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดี เสริมสภาพคล่องนะครับซึ่งสินเชื่อดังกล่าวสามารถนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละหกนะครับรวมไปถึงสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งก็คือสินเชื่อ Factoring เพื่อนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนช่วยในการเสริมสภาพคล่องเป็นต้นนะครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สนใจจะใช้บริการสามารถแจ้งความประสงค์ได้ หรือจะแจ้งผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับเข้าไปทางเว็บไซต์ เอส เอ็ม อี ดี Bank หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามห้าเจ็ด ก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อสำหรับเป็นสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำโดยใช้บำเหน็จตกทอดนะครับเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีนะครับอายุของสัญญา ตลอดอายุสัญญา วงเงินสินเชื่อก็ร้อยละหนึ่งร้อยของวงเงินบำเหน็จตกทอดที่ได้รับรองสิทธิ์แล้วนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระนานสามสิบปีด้วยกันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของโครงการทวีค่าเงินออมจะสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับสมาชิกข้าราชการครูได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสุภวัฒน์พรหมวิทักษ์ผู้ช่วยเลขาธิการกลุ่มงานสมาชิกสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสุภวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสุภวัฒน์ครับที่มาที่ไปโครงการทวีค่าเงินออมนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับโครงการทวีค่าเงินออมสำหรับสมาชิกกบขในสังกัดสพฐนะครับ
ครับ
มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับสมาชิกข้าราชการครูนะครับ
ครับ
โดยที่เราเนี่ยจะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุและสิทธิการเป็นสมาชิกกบขนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการออมการลงทุน
อืม
เพื่อจะสร้างความเข้าใจให้สมาชิกเข้าใจว่าเงินที่ลงทุนในกบขเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
รวมถึงเราจะมีการช่วยวางแผนทวีค่าเงินออมกบขเพื่อให้สมาชิกได้มีเงินใช้ยามเกษียณเพียงพอตามเป้าหมายที่แต่ละท่านตั้งไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งกบขเองเนี่ยเรามีการทำสำรวจความคิดเห็นของสมาชิกนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ของกบขเนี่ยก็พบว่าสมาชิกมีความสนใจเกี่ยวกับความรู้ด้านการออมการลงทุนมีความสนใจเรื่องบริการต่างๆกบขนะครับ
ฮะ
การออมเพิ่มหรือการเลือกแผนลงทุนการใช้สวัสดิการพวกเราก็มีการนำเสนอสวัสดิการต่างๆส่วนลดร้านค้าให้กับสมาชิกนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าสถิติการใช้บริการของกบขทั้งตัว mobile application เองครับหรือว่า ไลน์ โอ เอ ที่เรามีนะครับรวมถึงการออมเพิ่มเลือกแผนอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นเนี่ยทางสมาชิกสังกัดสพฐนะครับยังมีการใช้บริการในสัดส่วนที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมของสมาชิกกบขทั้งหมดนะครับ
อืม อืมครับ
ดังนั้นจากสถิติเนี้ยครับก็เลยเป็นที่มาว่า สมาชิกในสังกัดสพฐน่าจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการต่างๆกบขนะครับเพราะเพราะส่วนมากบริการต่างๆกบขต้องทำผ่านที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มกันนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับผม
ฮะ อืมครับซึ่งแสดงว่าความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานก็มีวัตถุประสงค์ที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้วินวินด้วยกันทั้งคู่นะครับประมาณนั้นนะคุณสุภวัฒน์
ใช่ครับต้องครับ
ครับและทีนี้ข้าราชการครูเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างฮะในโครงการนี้
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเรามีความร่วมมือกับทางสพฐในสามด้านนะครับ
ครับ
ด้านแรกนะครับก็คือเป็นการทำการประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับบริการต่างๆของกบขอย่างที่อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ
อ่าอ่าครับครับ
ผ่านช่องทางของสพฐเองซึ่งทางกบขเราเนี่ยได้จัดทำรายการกบขใกล้ครูนะครับเพื่อจะรวบรวมสาระความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกบขและการบริหารการเงินการลงทุนเนี่ยเผยแพร่ทางช่องทาง
ครับ
โอ เบก Channel นะครับซึ่งเป็นช่องทาง
อืม
สื่อสารปกติของทางสพฐอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
จะทำเป็นประจำทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนนะครับ
อ่าครับ
ในช่วงพุธเช้าข่าวสพฐเวลา แปดโมงถึงเก้าโมงครับผม
ครับ
ส่วนด้านที่สองนะครับจะเป็นการพัฒนาและจัดหลักสูตรอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงินนะครับโดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรของกบขที่จัดทำขึ้นนะครับ
ครับ
สามารถเอาชั่วโมงที่ได้รับการอบรมนะครับไปรวมนับชั่วโมงวิทยาฐานะได้ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งปัจจุบันกบขกำลังพัฒนาหลักสูตรนี้อยู่นะครับ
<laughs> ดีดี อืม
จะชื่อว่าบริหารเงินดีชีวีมีสุขนะครับซึ่งน่าจะกำหนดเปิดให้อบรมได้ต้นปีหกห้านะครับ
ครับ
แล้วก็ในด้านที่สามนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมหรือบริการพิเศษให้กับสมาชิกสังกัดสพฐโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นบริการที่ปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลนะครับสมาชิกสามารถมามาปรึกษาการวางแผนการเงินการวางแผนภาษีต่างๆได้นะครับรวมถึงอาจจะมีกิจกรรมพิเศษร่วมสนุกกับสมาชิกโดยเฉพาะเลยครับเป็นเป็นเป็นพิเศษสำหรับทางสพฐโดยเฉพาะเลย
อืม อืมครับเอ๊ะผมขอเป็นความรู้นิดหนึ่งคุณสุภวัฒน์ปกติเนี่ยข้าราชการครูต้องเป็นสมาชิกกบขอยู่แล้วใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ถ้าเป็นข้าราชการครูที่เข้าบรรจุราชการหลัง
เข้าใหม่ๆเข้าใหม่
ใช่ใช่ครับก็คือหลังจากที่กบขจัดตั้งอะครับ
ๆปีไหนฮะผมจำไม่ได้แล้วประทานโทษ
ส่วน ปีสี่สิบครับ
ปีสี่สิบก็คือว่าก่อนก่อนปีสี่สิบนี่คุณเลือกได้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อแต่หลังปีสี่สิบแล้วเนี่ยคุณต้องเข้ากบขแล้วก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็จะมีบางส่วนที่เดี๋ยวก่อนปีสี่สิบอ๋อยังไม่เกษียณสินะปีนี้ปีปี
ใช่ครับ ยังยังครับ
ยังยังไม่เกษียณนะ <laughs> ยังไม่เกษียณยังอยู่ก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะเอ่อใกล้ที่จะเขาเรียกอะไรอะใกล้จะเกษียณอายุราชการเนี่ยอันนี้ควรควรที่จะเข้าไปไปด้านที่สองไหมคือการพัฒนาแล้วก็จัดหลักสูตร
ครับ
financial literacy เนี่ยคุณสุภวัฒน์ฮะ
ครับ จริงๆหลักสูตรพวกนี้ครับคือจริงๆทุกอายุสามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรการครอบคลุมคือยิ่งยิ่งถ้าอายุน้อยครับก็ยิ่งมีประโยชน์เพราะถ้าเกิดเขาเริ่มออมแต่อายุน้อยแต่เขาก็จะยิ่งมีเงินปลายทางเยอะนะครับ
ใช่ใช่ อืม ครับ
ส่วนสมาชิกที่อาจจะตอนนี้อาจจะใกล้เกษียณเนี่ยก็จะได้มีการเข้าความเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังในการลงทุนหรือการใช้จ่ายเงิน
อ๋อ
มากขึ้น
ครับเอ่อพอจะมีหัวข้อไหมฮะ financial literacy เนี่ยฮะ
อืม ก็จะมีเป็นหลักสูตรการวางแผนการเงินโดยทั่วไปเลยเราก็สอนตั้งแต่ต้นเลยครับจนจนกระทั่งจบแล้วก็มีการแนะนำอธิบาย
วางแผนการเงินอ่า
product ของกบขที่อาจจะสอดคล้องเกี่ยวข้องในแต่
อ๋อ what where when why how อะนะฮะพูดง่ายๆครบชุด นะครับก็ใครสนใจก็เข้าไปอบรมเดี๋ยวรอประมาณสักต้นปีหกห้าน่าจะมีโปรเจกต์ออกมานะฮะประมาณนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ่ะทีนี้เอาล่ะปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณสักกี่คนได้ครับที่เป็นข้าราชการครู
ครับ ก็จากวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับ
ครับ
ก็เรานับแล้วเนี่ยถ้ากบขโดยรวมครับจะมีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน
โดยรวมล้านห้าอ่ะ
ท่านครับ ครับแต่ว่าในสังกัดที่อยู่ under สพฐนะครับจะมีอยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น ท่านนะครับหรือคิดประมาณเป็น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องเรียนว่าสมาชิกสังกัดสพฐนะครับเป็นสมาชิกที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดาสมาชิกในกลุ่มต่างๆของกบขครับ
อ๋อฮะอันนี้เป็นเป็นข้าราชการครูไหมฮะหรือว่าเป็นเป็นครูอัตราจ้างก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือยังไง
อ่าอันนี้น่าจะต้องเป็นข้าราชการนะครับเพราะว่าเพราะว่า
ข้าราชการนะฮะอืม
สมาชิกเราอยู่ในครับผมจะเป็นเราจะตามเป็นข้าราชการครับ
อ่าใช่เพราะว่าเขาจะมีหลายรูปแบบครูทุกวันนี้เราต้องถามให้มันชัดเจนก่อนว่า <laughs> เป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวแล้วก็เอาละมาถึงเรื่องเป้าหมายของโครงการเป็นไงไหมครับ
ครับ ครับผมสำหรับเป้าหมายนะครับอันแรกเนี่ยทางกบขเราเองก็มุ่งมั่นจะสร้างเสริมความรู้ทางด้านการออมนะครับและการลงทุนให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ดังนั้นโครงการนี้ครับเราเลยมองว่าน่าจะสามารถช่วยขยายองค์ความรู้ทางด้านทักษะการเงินนะครับอย่างที่ผมเรียนผ่านช่องทางที่เข้าถึงกับสมาชิกในกลุ่มข้าราชการครูได้โดยตรงเพราะเราก็คือใช้ช่องทางที่สพฐมีอยู่แล้วนะครับดังนั้นสมาชิกก็น่าจะได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆจากกบขได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ฮะ ครับ
เพราะกบขเราก็มุ่งหวังว่าเราอยากจะช่วยเสริมแนวคิดการบริหารเงินออมให้กับข้าราชการครูนะครับทั้งในช่วงเวลาที่เขายังรับราชการอยู่นะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็สามารถเสริมความมั่นคงในวัยเกษียณได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม
และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าเกิดข้าราชการครูท่านไหนได้เข้าร่วมกิจกรรมของเราครับ
ครับ
ก็จะเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็นำไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนข้าราชการครูท่านอื่นต่อไปได้อีกด้วยครับ
อืม ครับ คือ คือส่วนใหญ่นี่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าจะมีส่วนน้อยที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร บริหารจัดการแล้วอาจจะยังไม่มีองค์ความรู้ด้านนี้ใช่ไหมฮะ มันเลยกลายเป็นหนี้มากกว่าที่จะมีรายได้เข้ามา
อ่าก็ก็
บางส่วน บางส่วนอืม
อาจมีส่วนด้วยครับแต่บางส่วนก็ท่านก็อาจจะมีความจำเป็นในด้านอื่นๆของท่านครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเนื่องจากว่าเขาสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ โอ้โห เยอะมากนะคุณสุภวัฒน์นะ ถ้าพูดถึง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ทั้งสหกรณ์ทั้งอะไรแต่มีอะไร ทีนี้ถ้าเกิดว่าบริหารจัดการที่ เอ่อ ขาดองค์ความรู้มันอาจจะนำมาซึ่งการเป็นหนี้เป็นสินได้ ไอ้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าที่เราจะเสริมเข้าไปเนี่ย
ก็จะมีด้วยครับว่ามีการจัดการวางแผนการเงินยังไงนะครับแล้วก็การวางสัดส่วนการใช้จ่ายคือคนเราคงมีหนี้ได้คงเราคงหลีกหนีการมีหนี้ไม่ได้นะครับแต่ก็มีหนี้ยังไงให้ให้
ครับ
ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขได้
อ่า โอ้โห โจทย์นี้ยากนะฮะ <laughs> แต่ แต่กบขเรามีองค์ความรู้เรื่องนี้อยู่ไม่ต้องห่วง
ครับผมใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะมีพวกนี้เสริมเสริมให้กับสมาชิกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
นะครับ อืม ครับ เอ๊ะ แต่อย่าง อย่างความร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราเป็นฝ่ายที่จะไปเริ่มต้นก่อนหรือว่ามีการพูดคุยกันยังไงฮะ จุดเริ่มต้นตรงนี้
อ๋อครับก็จริงๆเรามีการทำกิจกรรมร่วมกับทางสพฐอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็พอเรา เข้าไปทำลักษณะว่าเราจัดบรรยายบ้างหรือเราเข้าไปทำกิจกรรมพิเศษต่างๆเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเป็นแบบกิจลักษณะแบบจริงจังเป็นโครงการใหญ่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็โชคดีนะครับที่ทางท่านเลขาธิการสพฐท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับที่ที่เปิดโอกาสให้เราเข้ามาทำตรงนี้ก็เลยได้ร่วมกันคิดแล้วก็พัฒนาตัวเนื้อหาของโครงการ
ครับ อืม
ที่ได้นำเรียนไปแล้วครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับข้าราชการครูสังกัดสพฐทั้งหลาย ส่วนที่ เอ่อ ถ้า ถ้ายังไม่ใช่ข้าราชการครูนี่เราจะมีโครงการอีกไหมฮะ
อืมคือตอนนี้ก็คือโครงการจริงๆเราทำกับท่านสมาชิกที่เป็น
สมาชิกทั่วไปสมาชิกทั่วไป
สมาชิกสบขนะครับแต่จริงๆแล้วหลักสูตรพวกนี้ครับก็เป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไปได้นะครับ
ฮะอ่า ครับ
นั่นก็แปลว่าหลักสูตรที่ผมเรียนว่าเราจะจัดทำขึ้นนะครับจริงๆท่านอื่นๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ทำงานสังกัดสพฐนะครับก็สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ได้ครับเราไม่ได้แบบบอกว่าต้องเป็นสมาชิกถึงจะเรียนได้
ครับ เรียนรู้ได้อืม อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็นแค่ เอ่อ เป็นสมาชิกของกบขแล้วไม่ได้เป็นข้าราชการสังกัดสพฐแล้วฮะ
อ๋อตรงนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอยู่อยู่สม่ำเสมออยู่แล้วครับ
ครับ ครับก็จะมีโครงการต่างๆออกมามากมายก่ายกองเลยซึ่งซึ่งแต่ละรายละเอียดแต่ละแต่ละโครงการแต่ละโครงการเนี่ยเรามีแหล่งที่จะให้คนเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ไหมครับคุณสุภวัฒน์ครับ
ครับผมก็ปัจจุบันนะครับทางกบขนะครับเราก็จะมีเว็บไซต์ของกบขนะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
ครับ
หรือ Facebook นะครับก็คือ จี พี เอฟ Community
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสามารถเข้ามาดูเนื้อหาดูข่าวสารอะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เปิดให้กับทุกๆท่านสามารถดูได้อยู่แล้วครับ
อืม อ๋อกับมันมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างฮะมันหมายถึงว่าหัวข้อแต่ละหัวข้ออย่างเช่น
ครับก็ครับ ก็อย่างเช่นนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวของกบขอย่างคือพวกเหตุและสิทธิ์หรือรายละเอียดของกบขนะครับ
อ่าเรียนรู้ไว้
เรามีเรื่องความรู้เกี่ยวกับการบริหารการเงินการจัดการการลงทุนต่างๆครับซึ่งตรงนี้ถึงจะเป็นสมาชิกหรือไม่ใช่ก็สามารถเข้ามา
ครับ
อ่านแล้วก็ได้ความรู้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเองได้ครับ
อืมกับแล้วก็รวมถึงการลงทุนต่างๆด้วยไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเพราะบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกบขเอาเงินไปลงทุนอะไรก็นี่แหละรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับก็จะมีสัดส่วนการลงทุนมีเอ่อ
ครับ
รายชื่อหุ้นบางตัวที่เราเปิดเผยได้ว่าเราลงทุนที่ไหนเลยครับเพื่อความสบายใจว่าสมาชิกหรือว่าท่านอื่นที่เข้ามาเห็นนะครับว่าเอ้ยกบขลงในตัวนี้ตัวนี้เนี่ยแสดงว่ากบขเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงนะมี
อ่าฮะ ครับ อ่าอ่า
ครับก็จะสร้างความเชื่อมั่นได้
นี่แหละไม่ใช่อะไรผมถามเผื่อไว้เพราะว่าเดี๋ยวบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะกบขทำไมต้องไปซื้อหุ้นคือถ้าเกิดพูดแค่นี้มันก็ดูดูน่ากลัวไปนิดหนึ่งใช่ไหม <laughs> แต่แต่ถ้าเกิดว่า
แต่หุ้นของเราก็เป็นหุ้นคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ
ใช่คือคือมันมีหลายสัดส่วนที่เราเอาไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นเอ่อพันธบงพันธบัตรอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งหลักๆของการที่จะไปลงทุนก็ต้องมีเขาเรียกเป็นเป็นเป็นคณะกรรมการแล้วมั้ยฮะคุณสุภวัฒน์
ใช่ครับก็คือปกติกบขนะครับในในสำนักงานเราก็จะมีทีมงานลงทุนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยให้ทีมงานเราทำกันเองอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่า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 
ท่านคณะอนุกรรมการที่กำกับดูแลการลงทุนนะครับแล้วก็มีบอร์ดใหญ่
ครับ
ดังนั้นการตัดสินใจอะไรต่างๆก็จะทำอยู่ภายใต้กรอบที่ได้รับมอบหมายมาอนุรักษ์มาอย่างเงี้ยครับก็จะมีการดูแลตลอดครับ
อืม อ่าแค่นั้นเอง อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะรู้ว่ากบขไปลงทุนอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็จะเอามาใช้ในการปรับพอร์ตของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้ากบขเข้าไปก็มันก็ต้องมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วเอาไว้ง่าย
ก็น่าจะครับครับ
<laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นนี่ฮะเพราะว่าเรามั่นใจอย่างนั้น
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเลียนแบบบ้างก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเขาไม่ได้ว่าอะไรนะฮะถึงท่านเลยตามสบายแล้วก็ยังยังมีเรื่องของการออมอย่างไรเพื่อให้ได้การออมที่มีคุณภาพผลตอบแทนที่เมื่อท่านเกษียณอายุราชการและท่านสบายใจรวมไปถึงหลังจากเกษียณด้วยสารพัดอย่างเลยอยู่ในเว็บที่คุณสุภวัฒน์บอกมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่ะเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
เอ่อก็เอ่อฝากถึงท่านสมาชิกกบขทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสังกัดสพฐหรือว่าในสังกัดอื่นนะครับก็กบขนะครับก็มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อ บริการให้ทุกท่านนะครับได้สามารถวางแผนเงินออมนะครับทั้งในส่วนของกบขและในส่วนอื่นของท่านนะครับเพื่อให้ท่านได้สามารถใช้ชีวิตเกษียณนะครับอย่าง
ครับ
เพียงพอนะครับ แล้วก็มีความสุขครับ
อืมครับ
ขอบคุณ
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณสุภวัฒน์ครับ
ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภวัฒน์พรหมวิทักษ์นะครับผู้ช่วยเลขาธิการกลุ่มงานสมาชิกสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนะครับจริงๆแล้วข้าราชการครูนี่จะมีสวัสดิการ ดีทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของแหล่งในการที่จะขอสินเชื่อเนี่ยจะมีเยอะแต่ปัญหาคือว่าขอมาแล้วจะเอาไปทำอะไรอันนั้นคือโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่กบขจะให้คำแนะนำก็เป็นลักษณะแบบนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดของเว็บไซต์ของกบขก็ได้นะครับหรือว่าจะรอในโครงการที่น่าสนใจที่เขาบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือโครงการที่เรียกว่าเป็น financial literacy นะครับการพัฒนาแล้วก็จัดหลักสูตรอบรมเพื่อให้ความรู้ด้านการเงินปีหน้านะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะกลับมาบอกกล่าวกันก็แล้วกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามเรื่องของธนาคารออมสินได้มีการประกาศผล รางวัลออมยอดเยี่ยมในโครงการประกวดธนาคารโรงเรียนส่งเสริมการออมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคำถามคือว่ามีรางวัลออมยอดเยี่ยมทั้งหมดกี่รางวัลคำตอบคือสิบรางวัล เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ